สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมี 2 เคล็ดลับในการต้มตีนไก่ให้นุ่มไวใน 10 นาที ประหยัดแก๊สประหยัดเวลา ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัว เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะพี่ขวดก็จะทำต้มซุปเปอร์ทานนะ ก็เลยซื้อตีนไก่มาค่ะ ครึ่งกิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราก็จะนำตีนไก่ไปล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ อันดับแรกใครที่ซื้อมาแบบยังไม่ได้ตัดเล็บก็ให้ตัดเล็บเขาออกก่อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดด้วยเกลือป่นค่ะ ก็นำเกลือป่นใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ขัดขัดถูถูเขาสักหน่อยนะคะ จะได้ล้างพวกคราบเมือกหรืออะไรที่อยู่ที่ตีนไก่ออกไปเวลาทานแล้วจะได้รู้สึกว่ามันสะอาดนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าสัก 2-3 รอบนะคะ รอบแรกที่เราล้างเขาน้ำก็จะยังดูขุ่นๆนะคะ ให้เราล้างไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำล้างตีนไก่จะใสขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใสแล้วก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราเตรียมตั้งน้ำใส่เกลือป่นลงไป แล้วเนื่องจากวันนี้พี่ขวดจะต้มซุปเปอร์นะคะ ก็เลยจะใส่ใบมะกรูดลงไป เพื่อลดกลิ่นคาวของตีนไก่นั่นเองค่ะ น้ำซุปของเราก็จะได้ไม่มีกลิ่นคาวนั่นเองนะคะ คนๆให้เกลือเขาละลายสักหน่อยนึงค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ก็นำตีนไก่ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะต้มเขานะคะ จนกว่าน้ำเขาจะเดือดขึ้นมาเลย เราต้องรอให้น้ำเดือดพล่านเลยนะคะ แต่ในระหว่างนี้เคล็ดลับที่1นั่นก็คือให้เรานำช้อนสแตนเลสนะคะ ใส่ลงไปด้วยค่ะ ช้อนสแตนเลสนะคะ จะเป็นตัวที่นำความร้อนก็จะทำให้น้ำของเราร้อนจัด แล้วก็จะทำให้ตีนไก่ของเรามีความนุ่มเปื่อยไวขึ้นค่ะ ฟองที่เห็นนะคะ ตอนนี้พอน้ำเดือดจัดมันจะมีฟองลอยๆแบบนี้ให้เราช้อนออกได้เลยนะคะ เวลาที่เรานำไปทำต้มซุปเปอร์น้ำเขาก็จะได้ใสๆนั่นเองค่ะ พอเราปล่อยให้เขาเดือดจัดแบบนี้แล้วนะคะ คราวนี้พี่ขวดก็จะมีเคล็ดลับที่2นะคะ นั่นก็คือน้ำแข็งค่ะ เป็นน้ำแข็งอะไรก็ได้ น้ำแข็งหลอด น้ำแข็งป่นได้หมด ให้เราใส่ลงไปในขณะที่น้ำเดือดจัดเลยนะคะ การที่เราใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ ก็จะเป็นการช่วยระยะเวลาในการต้มได้มากเลยนะคะ เนื่องจากว่าการใส่น้ำแข็งลงไปตรงนี้ จะใส่เพื่อช่วยลดอุณหภูมิทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างฉับพลัน เมื่ออุณหภูมิลดลงอย่างฉับพลันนะคะ กล้ามเนื้อเขาจะหดตัวก็จะทำให้กระดูกล่อนออกมาจากเนื้อได้ง่ายนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นเคล็ดลับที่2นะคะ แล้วก็ให้เราต้มจนน้ำแข็งละลาย แล้วก็น้ำเดือดกลับขึ้นมาแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 10 นาที เราก็จะได้ตีนไก่ที่เปื่อยยุ่ยแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ชอบทานแบบร่อนๆหรือว่ายุ่ยกว่านี้ก็อาจจะต้มต่อไปอีกสัก 5 นาทีนะคะ เรามาดูกันค่ะ นี่นะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ตีนไก่ที่เนื้อยุ่ยแบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมลองทำกันค่ะ